เดิน เดินแข่งกันแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว มาแข่งขันกันปีใหม่พี่น้อง มาแข่งขันเพื่อความสนุกสนาน มาท่าลูกท่าเต้าพ่อหยัง แม่นภายลูกเต้าบ่มาหาปีใหม่นี้ มาแข่งกันนำคอยเด้อพี่น้องเด้อมาม่วนมาซื่นมาโฮมาแซวนำกันพี่น้อง เฮาบ่มีกระต่ายมาแข่ง เฮาก็เอาเต่ากับเต่านี่ละแข่งกันเพิ่นเว้า เอาตระกูลเต่ากับตระกูลเต่าแข่งกันว่าไผสิไปฮอดเส้นไซอยู่ไส เอาไปล้อมึง ว่าเจ้าสิไปฮอดไส มาดูมาดูพี่น้อง เต่ามาขึ้นแข่งกัน ในช่วงปีใหม่ เพราะหยัง ปีนี้มัน บ่เหมือนซื่นหัวแซวปันใดพี่น้อง เพราะค่อยสามตัวสุค่อยนี่ลูกเต้าบ่มาหาเพิ่นเว้าก็เลยพากันเหงาสุค่อยก็เลยมาแข่งกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้า เอาสิเจ้าสิไปฮอดไสเอา นี่แซงหมู่เลยตัวนี้ ออก เครื่องกลางแซงหมู่เลยเอาเจ้าสิไปฮอดไสไปลองเบิ่ง เอาเอา ตัวนั้นไปพ้นตัวนั้นตัวนั้นไปพ้นพี่น้อง เบิ่งหนูว่าเพิ่นสิไปฮอดไสพี่น้อง กุมรุมกุมรุมกุมรุมไปอยู่พี่น้องตัวนั้นเอา เอา ลองเบิ่งหนู เจ้าสิไปไส ถึงค่อยสิย่างซ่าค่อยก็แข่งกันเด้อนี่พี่น้องเด้อนี่เด้อ
โอ้เต่า ได้ป่าอยู่ใจ